ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเซฟกับมีนก็มาเยือนที่ไหนครับ
ที่มอเกษตรครับในงานเกษตรแฟร์นะครับผมซึ่งปีนี้ก็เพิ่งกลับมาจัดเนาะตั้งแต่แบบหลังโควิดอะไรแบบอะไรมันดีขึ้นครับผม
ใช่ใช่ พวกเราก็จะมาตะลุยกินอาหารครับก็พาเดินเล่นล่าซอง
อ่า ใช่ครับ ซอง
อาหาร
อาหาร
เดี๋ยวจะ พาทุกคนไปดูกันนะครับผม
ใช่ครับ
ไป ตอนนี้นะครับก็ กำลังเพิ่งเดินเข้ามา ตื่นเต้นนิดนึง
ปกติพี่เซฟนี้มาเดินทุกปีไหมครับ
ปกติก็จะตั้งบูธขายน้ำไว้ชนจบครับ
สำหรับมีนนะครับชอบแบบว่าชอบกินพวกสตรีทฟู้ดอยู่แล้ว พวกของทอดของมันอะไรแบบผัดมาม่าหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ยแบบว่าคิดถึงสมัยตอนเด็กๆอะไรเงี้ย
จัดจ้านหน่อยเราจะชอบไหม
ใช่ครับผมมีคำถามครับสมมติว่า พี่เซฟครับอยากเปิดบูธเนี่ยอยากเปิดร้านขายอะไรสักอย่างเนี่ยพี่เซฟอยากจะขายอะไรครับ
ที่อยากลองขายขนมครก
ขนมครกทำไมครับ
ใช่เพราะชอบกินมาก
อ๋อชอบกินขนมครกแต่ผมก็ชอบกินเหมือนกันขนมครกนี่คือก็เยอะเหมือนกันนะ
ก็มีหมูกระทะด้วยนะ
นี่ นี่ครับเกษตรแฟร์มีหมูกระทะด้วยนะฮะ กินหอมอ่ะกินหมูกระทะไหม
เดี๋ยวจะให้มีนไปยิงปืนนะฮะอยากรู้ว่าแม่นหรือเปล่า
แต่คนเยอะมาก
เขาให้เอื้อมแขนใช่ไหมมีนก็คือแค่เอื้อมก็ อยู่หน้าตุ๊กตาแล้วอ่ะ
ถึงแล้ว ถึงนะเขาก็มาดวลว่าผมกับพี่เซฟจะได้ตุ๊กตากันไหมนี่คือเรากำลังจะเล่นยิงปืนกันนะ
โดนว่า ใครจะแม่นกว่ากัน
<laughs> พี่เซฟเลี้ยงวันนี้พี่เซฟเป็นเจ้าภาพไงด้วยความที่เขาเรียนที่มอเกษตรมาก่อนเขาเลยมาแนะนำ
เมื่อก่อนต้องชักเอง
ใช่เมื่อก่อนต้องชักแต่อันนี้แบบมันอัดลมมาแล้วเนี่ยตามสายนะครับ นี่เหรอเรามาดูร้านแรกพี่เซฟนะฮะ
โดนนะฮะ
โดนแต่แบบไม่ลง ไม่โดนลูกที่ 3แล้วนะครับ
เหมือนกันวะเนี่ย
ลมได้ตัวหนึ่งนะ เฮ้ย
สามแล้วครับสามแล้ว
ตัวที่ 3 นะครับ
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
เอาตัวสีชมพูตรงนี้ พอยิงแม่นยิงแม่น
แม่นแม่นแม่นตาน้องมีนตาน้องมีน
อ๋อตา6เซฟได้ทั้งหมด4ตัว
มาดูว่ามีนจะได้เท่าไหร่
ใช่
โคตรขี้โกงอ่ะ โคตรขี้โกง
เฮ้ย อ๋อได้หมด3ตัว
รวมเป็น7
3ตัวไหนพี่เซฟเอาเลย
เอาเต่า
เอาเต่า
เอามาทั้งฝูงเลยว่ะมี
อันนี้คือได้เต่านะ
ใช่ฮะ
เป็นไงบ้างครับพี่เซฟ
อ๋อตุ๊กตามันหนักเนาะ
ใช่แล้วแบบ
เราทั้งคู่ได้มาแค่น้องเต่า อันนี้นักแข่งละ คนร้องแข่งละ
นี่ก็คือร้านแรกหรือเปล่านะที่พี่เซฟจะพาผมมากิน
สวัสดีครับ ร้านแรกครับร้านแรก
เป็นบราวนี่แบร์แล้วก็เป็นวิงวิงค่ะ
อ๋อมีวิ่งวิ่งอ่ะนะอันนี้ดื่มแล้วจะตายเปล่า
ดู
ไม่ตายค่ะ
ชัวร์นะ
<laughs> ว่าเขาเทแล้วแบบว่าสีในน้ำมันจะแบบ ระยิบระยับหน่อยครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบ
เอ๊ะ
ขยับแบบนี้ขยับ
ต้องขยับตลอดเวลา เนี่ย
นี่เห็นไหม
นี่นะฮะ
ดูดีนะ
ก็จะวิงวิงนะฮะ
อร่อยนะ
โกหกมาเนี่ย
จริงๆอร่อย
อร่อยฮะ
<laughs>
อร่อยดีอร่อย
อะไรกินกันต่อ
อันแรกก็จะไปกินชาบูนะฮะ ร้อนมากฮะแล้วเราก็จะกินของร้อนนะครับ
อันนี้คือชาบูหมูหน้าหม้อนะครับโอ้
หน้าหม้อฮะเอาจริงนะ เจอน้องรหัสครับ
อ๋อก็คือน้องรหัสของพี่เซฟ กินอะไรดีครับ
อันนี้ขอให้เขาจัดให้เลย
อ๋อให้จัดให้เลยครับอันนี้
เอาที่อร่อยที่สุด ร้านข้างๆครับเพราะแม่ค้าเขาสุดยอดจริงๆเราต้องยอมให้เขา
ใช่ครับ ก็คือเป็นร้านที่3นะครับนี่คือร้านนี้เลย อันนี้ก็คือเป็นร้านน้ำปั่นนะครับ
เอาอะไรดีอะ
ปกติกินอะไรพี่เซฟ
ได้ฮะ
ก็เหมือนชาบูแบบพกพาใช่ไหมเหมือนชาบูแบบพกพา
พี่มีหนูถอยหลังไป
อร่อยไหมครับ
อร่อย เอาพี่เซฟลองดีกว่า
โอเคโอเค
ก็เหมือนเราหยิบมาจากหม้อชาบูเลยครับแล้วก็ นี่ดูพี่เซฟกินนะฮะ ก็คือเป็นร้านของน้องราชพี่เซฟเองนะครับ
เข้มข้นเลยนะ
เข้มข้นใช่ ก็คือน้ำปั่นได้เลยนะครับ
ครับ ไม่ต้องทอนครับ
พี่เซฟเลี้ยงนะพี่เซฟเลี้ยง เหมือน มะม่วงที่แบบว่า หวานมากๆแล้วก็เอามาคั้น
มาเดี๋ยวเราไปลุยต่อดีกว่า
นะครับผม
มาแล้ว อยากกินของทอดแล้วก็อยากกินของหวานด้วยเจอไอติมทอดพอดี
ทอดแล้วก็ของหวาน อ๋อร้านนี้ ทอดนะครับ
อะไรอร่อยฮะ
อร่อยทุกรสเลยครับคุณลูกค้า
ต้องมี
ไม่มีที่เหลือเลยครับคุณลูกค้าร้านนี้นะครับ
อ๋อ แสดงว่าของอร่อยหมดแล้วฮะพูดเล่น <laughs> เอาเป็นช็อกโกแลตชิพครับ จะแข็งอะไรเนี่ยฮะมันกรอบมันกรอบมันกรอบ
โอ้ อันนี้คือกรอบ
นี่ ได้กินละ
ก็ใส่เยลลี่
ก็อร่อยอร่อยครับ
อร่อยมากครับ
ชิมค่ะ
คือส่วนตัวผมอ่ะไม่เคยกินไอติมทอดแบบนี้เลยครับ อร่อยดีครับร้านที่สี่เรียบร้อยนะครับร้านที่สี่
แล้วเดี๋ยวเราจะไป อย่างรวดเร็วฮะ ไปฮะตอนนี้ก็กำลังจะขากลับนะครับแต่บังเอิญเจอ
เจออะไรครับ
ตู้ถ่ายรูป
อ๋อนี่ครับร้านนี้
เราก็ จะมาถ่ายเป็นที่ระลึกซะหน่อยครับ
เดี๋ยว
เอาใกล้ๆรูปเยอะจัง
เฮ้ย บัตรนะ
ตอนนี้โดนกดดันฮะเอารูปขาวดำไหมครับ มีฟิลเตอร์ด้วย
อะไรก็ได้พี่เลือกเลย แต่อันนี้ก็คือแบบลืมดูว่าเขานับเวลา
ไม่แพ้กันครับก็เบอร์ฮะ
<laughs> ใช่ครับ <laughs> อันนี้แข่งกันเบอร์
อันนี้ก็จะเป็นถ่ายด้วยกันฮะ
นี่ อันนี้เบอร์เหมือนกัน
อันนี้เราก็จะเอาไว้แจกในกิจกรรมครับผ่าน
ใช่ครับ
Twitter ก็รอดูว่ากิจกรรมจะเป็นยังไงครับก็รอติดตามกันได้เลยครับผม
ครับ
เล่นกับไฟครับ
ผมไม่เคยกินเลยครับไอติมเผา
อันนี้เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปทำเองครับ
โอ้นี่ครับนี่คือเราได้อันนี้คือไอติมนะครับ ต้องเผาประมาณไหนครับ ก็เผาไปเรื่อยๆเดี๋ยว
เอาตามที่พี่ชอบอะครับอย่าใกล้มากพี่
อันเนี้ยไม่เกรียมนะอันนี้ไม่
ห่างๆหน่อยแต่พี่ค่อยๆกดก็ได้ค่อยๆกดก็ได้พี่
ตอนนี้
คือกินได้
กำลังอร่อย
กำลังอร่อย
เอาวาง
เหมือนมาร์ชเมลโล่เหมือน
ชิมดิ
สีเขียว
มันอร่อยนะแต่มันจะติดปากไปนิดนึง ใช่มันเป็นมัชเมลโล่หุ้มไอติม
ครับก็เป็นไงบ้างครับพี่เซฟผ่านมา5 ร้านแล้วครับ
เอาอิ่มแล้วแหละ
ใช่ก็อิ่ม
อิ่มแล้วแหละ
แล้วก็อร่อยมากครับคืออร่อยหมดทุกร้าน
ใช่ครับ
ขอไปเดินย่อยต่ออีกสักแป๊บนึงดีกว่าครับ
ใช่ใช่ใช่ครั้งหน้าเซฟจะพาไปที่ไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามตรงนี้ได้เลยครับผม วันนี้เซฟกับมีนก็ลาไปก่อนครับผม
ครับผม
เดี๋ยวอาจจะไปเดินเที่ยวกันต่อ
สวัสดีครับ ใช่ครับอาจจะไปเดินย่อยกันก่อนเพราะพวกเรากิน กันอิ่มมาก
ใช่ใช่ก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปดีกว่า ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
บาย